สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาจินกิไปซักยา เพิ่นบ่สบาย ติดหวัดติดไอมาแต่โรงเรียนไปมื้อเดียวหั้นแหละ แต่ว่าสิกินข้าวก่อนจั่งไป แล้วก็มาต้มไข่สามหน่วย ต้มปะไว้ก่อน ต้มปะไว้แล้วก็มาลิ้นนำจินกิเบิดหนึ่ง เต้ายังลิ้นนำไห้นำก้นอยู่ แล้วก็เอาไม้กระต่าไม้ทู่แหละมาลิ้นกระต่าบ่วงหั้น ลิ้นหมุนไปหมุนมาหั้นแหละ ลิ้นนำแล้วก็เอาขาไก่มาแช่ก่อน มันแข็งเนาะเอามาแช่น้ำ แช่ให้มันอ่อน แล้วเราจั่งไปต้มหั้นนะ แช่น้ำมันอ่อนแล้วเราก็มา อ่าน ค่อยหั้นสิลวก ลวกก่อนจั่งไปต้ม ค้างหม้อลวกไก่แล้วแล้วก็มาค้างหม้อต้มไก่ ใส่หอมใส่หัวผักกาดขาวแหละ แล้วตัวนี้ก็ลวกบึดหนึ่ง ลวกล้างทำความสะอาดมันแหละ ลวกแล้วเราก็ตักออกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่อั่นหม้อต้มนี้เอาข้าวใส่นำ หม้อต้มข้าวแหละ ใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอาแครอทลง บัดแล้วเราก็ซอกเท้าบ่เห็นแล้วนี่ ไปหาซอกเห็นอยู่ชั้นสองพู้น แล้วก็ได้จูงลงมาแล้วบัดนี้นะ จูงมือลงมา ลงมาแล้วก็มาปอกไข่ ปอกไข่สามหน่วยเมื่อกี้นี่แหละ ต้มปลาไว้มันเย็นแล้วก็มาปอกได้สามหน่วยนี่แหละ ปอกไข่แล้วก็มาซอยหอม ซอยหอม ซอยหอมไว้อันนั้น ใส่ข้าวเปียกข้าวหั้นแหละ หรือว่าจกไก่หั้นแหละ ซอยหอมแล้วก็ซอยผักเทียมผักบัวเตรียมเจียวใส่ให้มันหอมๆหั้นนะ แล้วเราก็ขาไก่สุกแล้วก็ตักออกมาบัดนี้ สองขา ตักออกมาแล้วเราก็มาจีก จีกๆให้มันมุนๆหั้นแหละ มักแบบนี้หั้นนะ แซ่บ เฮ็ดเท่าใดเบิดเท่านั้นเลย <laughs> จีกมุนๆแล้วเราก็เอาอันไปใส่หม้อ คนๆๆ แล้วก็ซิมเบิ่งก็ถือว่าแซ่บแซ่บแล้วก็มาเจียวกระเทียมกับอันหอมบัวหั้นใส่ เอาลงใส่หม้อเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าแล้วอันนี้ก็แล้วแล้วเราก็ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยไปเกียมใส่อันหอม หอมบัวใบซอยหั่นกับใส่ไข่แล้วก็แล้ว กินแล้วแล้วก็มาเบิ่งเก็บเครื่องลิ้นอันจินกี้เพิ่นลิ้นแล้วก็สะสะนำกลางเรือนนี่ เก็บไปเก็บมาเก็บไปเก็บมาแล้วก็แล้วแล้ว แล้วแล้วก็พาเท้าออกไปเลยบัดนี้ไปซักยา ฟ้าวไปแฮง ขี้มูกไหล ขี้มูกหลายหลาย ไอแน่ขี้มูกแน่สินะ กลางทางก็คือเก่า ฝนตกทุกคืนเด้ แต่ว่าขุมก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นเนาะกลางทางนี่เบิ่งน้ำไปยากแฮงเลย ขุมบ่ธรรมดาแต่ละบ่อนนี่ ตึกตักตึกตักอยู่ ไปขี่ไปขี่ไปนำทางนี่แหละ ชมวิว ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงาม <laughs> แต่ละมื้อออกมาได้ลุ้นเอานะ สิออกไปได้บ่อยู่หั่นแหละนะ ออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เออฮอดคลินิกแล้ว ฮอดคลินิกก็อุ้มเท้าไปซีดก้นเลยบัดนี้ปลุกจั่งใดก็บ่ตื่นแล้วก็ซีดเลย ไปซักยาแล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็นอนแล้วบัดนี้เนี่ย อยากนอนแฮงเรียบร้อยบัดนี้ ไปกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย